วันพุธที่ 26 เมษายน 2566 นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นายอานนท์จันทร์สุข คลังจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับคณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ รายจ่ายจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้แทนจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินการ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ในท้องที่อำเภอโพนทราย ประกอบด้วยอปทจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ เทศบาลตำบลโพนทราย เทศบาลตำบลสามขา อบต.ท่าหาดยาว และอบต.ยางคำ โดยคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มอบหมายให้เร่งดำเนินการก่อหนี้ผูกพัน และปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานและแผนการเบิกจ่ายเงิน กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด 043 511 186